สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับไปลุยเอา คอนนะครับคอนเพนียดมาให้กับพี่น้องนะครับ หลายๆท่านที่ สั่งเพนียดไว้นะครับ แต่ว่า คอนที่เป็นเพนียด เสือตบตูดหรือว่าจะเป็นชานปรับชานเดียวสองชานก็คือมีอยู่แล้วนะครับ อย่างที่ลงคลิปในครั้งก่อนนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็จะเก็บมาเสริมนะครับ เพราะว่าถ้างั้นเดี๋ยว แห้งไม่ทันนะครับ ต้องทำไว้เผื่อด้วยนะครับ แล้วก็ เมื่อกี้ไม่ได้เอากล้องไปด้วย เดี๋ยว ถ้าพาพี่น้องไปลุยเดี๋ยวก็ ไม่ไหวครับ ทั้งหนามทั้งหมามุ้ยครับ ช่วงนี้หมามุ้ย รกครับ ไปเข้าไปเอา คอนมาทำเตรียมเพนียดให้พี่น้อง อันนี้ชุดนี้นะครับ เตรียมที่จะ ทำก็คือจะเป็นพวกคอน ที่เป็นเพนียดบ่วงนะครับ เอามาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ น่าจะพอสำหรับ พี่น้องใครที่สนใจ อยากจะได้เพนียดบ่วงนะครับ ก็สั่งเข้ามาได้เลย นะครับ แล้วก็เพนียดที่ พี่น้องสั่งไว้ก็ยังทำอยู่นะครับ แต่นี่ก็ต้องเผื่อไปด้วยนะครับ อย่างนี้ อันนี้คือ ก้างปลาเครือนะครับ หรือว่าอีสานเครืออำไอนะครับ ต้นอำไอต้นอำไอนะครับผู้เฒ่าเอิญ แต่ไม่รู้ว่าแต่ละถิ่นแต่ละที่ จะเรียกเหมือนกันหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าภาคกลางนะครับ จะเป็นก้างปลาเครือครับ ตัวนี้จริงๆไม้ตัวนี้เหนียวนะครับ เหนียวใช้แทน หวายได้เลยนะครับสำหรับ อาจารย์หรือว่าคนแก่ที่ทำเพนียดแต่ก่อนทำกรงนกแต่ก่อนก็ใช้อันนี้แหละนะครับ ไปทำเป็น วงกระโจมหรือว่า ทำแทนหวายนะครับ อันนี้จริงๆไม้ตัวนี้เหนียวนะครับ เป็นไม้เหนียวนะบางตัวเนี่ยฮะคอนเล็กคอนใหญ่ก็เก็บมาครับเนี่ย อย่างนี้เดี๋ยวได้แดดแล้วก็จะดัด นะครับทำเพนียดบ่วงน่าจะพอดีนะครับ สวยๆหลายๆอันนะฮะสวยๆมี ลวดลายธรรมชาตินะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ ก็จะตัด มีทั้งคอนเล็กคอนใหญ่นะครับ ใครที่ชอบแบบไหนก็ได้เลยนี่ครับพวกนี้โค้งอยู่แล้วนะครับ โค้งธรรมชาติเลย แต่ก็ต้องมาดัดมาแต่งช่วยหน่อยนึง คอนเล็กตัวนี้มี เถาเกี้ยวด้วยนะครับตัวนี้มีเถาเกี้ยวด้วยทำเป็น คอนเพนียดบ่วงน่าจะสวยนะครับ คงจะโค้ง แต่ว่าดัดตอนนี้ไม่ได้นะครับ ไม้พวกนี้ถ้าดัดสดแตก นะครับ ต้องรอให้เขา หมาดๆก่อนเนี่ยถ้าคอนใหญ่ ใครที่จะไปทำเพนียดบ่วง นี่ได้เลยนะครับ แล้วก็ลักษณะก็เหลือไว้อย่างนี้แหละนะครับ แล้วก็เอาไว้แซมใบไม้อย่างนี้เลยนะครับ ถึงธรรมชาติเลยนะครับ มีตะปุ่มตะป่ำหน่อยนึงนะครับ เนี่ยต้องโค้งดัดโค้งประมาณนี้ เนี่ยบางตัว บางคอนก็ แทบจะพร้อมใช้งานได้เลยนะครับก็มาดูว่าจะใช้ช่วงไหน นะครับ ตัวไหนที่ทำเพนียดบ่วงได้ก็จะทำตัวไหนที่ทำ เพนียดธรรมดาได้ก็จะทำเนี่ยฮะพวกนี้ บางคนชอบคอนใหญ่ๆนะครับก็ใหญ่ประมาณนี้ได้ ถ้าแห้งมาน้ำหนักก็ไม่เยอะครับไม้พวกนี้ แห้งดีๆน้ำหนักไม่เยอะ พวกคอนเล็กก็มีครับเล็กประมาณนี้รุ่นพอดี นะรุ่นนี้ก็ถือว่ารุ่นพอดี นะครับนี่ปลาย ปุ่มเยอะๆอย่างนี้จะสวยนะครับ น่าจะโค้งได้แต่ดัดตอนนี้ไม่ได้ครับ ค่อยๆนวดเอาได้ นะ แต่ว่าให้เขา ทิ้งน้ำก่อนนะครับ ถ้าผลไม้ก็ต้องบอกว่าให้มันลืมต้นก่อนนะครับ เนี่ยดัดให้โค้งอย่างนี้นะครับ ไม่มีอะไรมาฝากพี่น้องก็เลยนี่แหละเอา คอนมาฝากครับตัวนี้ ใหญ่นะครับใหญ่พอดีนะครับถ้าพอดีถ้า ผมชอบประมาณนี้พอดีแต่ว่าต้องดัดโค้ง นะ ต้องมาโค้งต้องมาดัด ต้องค่อยๆนวดแล้วก็ดัดแล้วก็เข้าที่ดัดไว้นะครับเขาจะได้โค้ง สวยๆบางตัวก็มี ลวดลายธรรมชาติมาแล้วนะครับ อย่างตัวนี้เป็นกิ่งแห้งอันนี้น่าจะใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้เลยน่าจะใช้ช่วงนี้อย่างนี้นะครับ โอเคครับพี่น้องนี่ผ่ากันเนี่ยพวกอย่างนี้ชอบเล็กๆก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยสวยครับรุ่นนี้ อันนี้เป็นสีธรรมชาติเขาเลยนะครับ พอแห้งมาก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ที่เอาไหนล่ะที่เอามาทำให้พี่น้อง นี่ครับ อันนี้คือสีที่ อันนี้คือทำเป็นคอนเพนียดบ่วงนะฮะแต่ตัวนี้ไม่โค้งมากนะฮะ ตัวนี้ที่ผมทำลองใช้เองนะครับ นะสีก็ออกมาไม่ได้ทิ้งกัน แห้งกับไม่แห้งก็จะประมาณนี้ นะครับใครที่ สนใจสั่งได้เลยนะครับ เตรียมไว้นะครับเพราะว่าถ้านั้นไม่มีเวลาไป คอนนี้สวยครับคอนนี้ก็สวย ทำเพนียดบ่วง ความยาวสัก 60-70 เซน80 เซนประมาณนี้แหละนะครับ ดัดคอนตัวนี้โค้ง มีปุ่ม มีลายธรรมชาติ ไม้พวกนี้จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วนกจะไม่ค่อยกลัวไม่ค่อยระแวงเท่าไหร่เพราะว่าเขาเป็นสีธรรมชาติ นะอันนี้สีธรรมชาติมีขาวๆด่างๆเนี่ยอย่างคอนบิดๆอย่างเงี้ย ศูนย์ไม่ได้นะครับต้องมา เนี่ยต้องมาดัด ต้องมาดัดต้องมาบิดใหม่ ให้โค้งเป็นแนว ให้ต้องมีแนวอ่าน พอนวดเขาก็จะนิ่มนะ นิ่มคืนสภาพเลยนะ นี่คืนสภาพเลย นะฮะได้ยินเสียงไหมแก๊ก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  แต่ตัวนี้ยังไม่ดัดนะครับตากแดดก่อน ให้ได้แดดก่อนนะครับนิ่มเลย จะเอาโค้งแค่ไหน นะฮะ นวดให้เขานิ่ม นะฮะจากบิดบิดแล้วก็ บิดเบี้ยวแล้วก็บิดกลับให้มันได้ศูนย์ ให้โค้งแบบได้ศูนย์ ต้องมาบังคับกันอีกรอบนึงนะฮะ พอดีครับถ้าใครชอบคอนเล็กก็จะประมาณนี้ คอนใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ประมาณนี้ นะครับ เนี่ยตัวนี้ดัดโค้งแล้วน่าจะสวยนะครับตัวนี้แต่แข็งมากนะฮะถ้าเป็นต้น อันนี้เป็นโคนต้นนะครับ เป็นโคนต้น ประมาณนี้ ถ้าโคนเล็กนี่พวกนี้ก็พร้อมใช้งานได้เลย นะบิดให้เนี่ย ศูนย์เขาจะมาอย่างเงี้ยแล้วก็มาเอียงออก เอียงออกเราก็ต้องหาวิธีที่จะดัดให้เขาได้ศูนย์ บังคับด้านนี้แต่ความโค้งเขาได้นะฮะ แต่ด้านข้างเขาไม่ได้ พออย่างนี้ก็จะเริ่มคืนรูป แต่ต้องมาดัดต้องมา ดูนะครับเอาความสวยงามแล้วก็ การใช้งานด้วย คอนนี้สวยนะถ้าจะทำเพนียดบ่วงนี่สวยโค้งได้ด้วย ครับ เงี้ย จะหลอกนกได้ดี โอเคครับพี่น้องไม่มีอะไรมาฝากก็เลยเอานี่แหละ อัปเดตกันหน่อยนะครับสำหรับงานเพนียดก็ทำกันอยู่นี่อันนี้แห้งแล้วนะครับ อันนี้แห้งแล้วแต่ว่าเห็นมันพอดี ตัวนี้ต้องได้แช่น้ำนะครับ แช่น้ำให้เขาฟื้นแล้วก็ ค่อยดัดอีกทีหนึ่ง ถ้าเปียกถ้ายังสดอยู่ต้อง ตากแดดให้หมาด นะครับให้เขาเหนียวเหนียวนิดนึง ค่อยจะดัดได้แต่ถ้าแห้งมาเลยอย่างนี้ ต้องแช่น้ำครับ เนี่ยถ้าดัดอย่างนี้คือหักเลย ต้องแช่น้ำแล้วค่อยดัด ตัวนี้คอนเล็กๆนะครับแต่ว่าเห็นสวยว่าจะเอามาไว้ทำ คอนพวกเขาชวานะครับ พวกคอนพะเนียดเล็กน่าจะสวยนะครับจะมีปุ่มๆหน่อยนึง ไม่ลวดลายเยอะนะครับแต่ว่าก็เป็น กิ่งไม้ธรรมชาตินะฮะอย่างเงี้ย จริงๆปลายตัวนี้ได้เลยนะครับโค้งได้เลยช่วงนี้ นะครับอย่างเงี้ยเอาไปทำเพนียดบ่วงได้เลยนะครับตัดช่วงนี้ ทำ เป็นคอนบ่วงได้เลยความโค้งได้นะครับปุ่มพวกนี้ก็ เหลือไว้ปุ่มหน่อยนึงนะครับลบ ปุ่มออกหน่อยนึงให้สวยๆอย่างเงี้ย บางคนก็ชอบนะครับชอบคอนเล็กๆคอนเล็กๆก็น่าเล่นครับ นี่ฮะสีเขา สีอย่างเงี้ยถ้าอันนี้คือ เขาเรียกว่ามัน ต้นมันแก่ได้ที่นะฮะแก่ได้ที่ก็จะออกเปลือกขาวๆหน่อยนึง ครับเปลือกขาวๆหน่อยนึงพวกนี้เหนียว แข็งครับแต่ถ้ายังอ่อนๆอยู่ของเขาจะออกสีแดงๆนี่ ถ้าเปลือกยังอ่อน เปลือกอ่อนก็จะออกสีแดงๆอย่างนี้นะครับ ปุ่มนี้ก็จะห่างนะครับปุ่มก็จะห่าง แดงๆแต่ถ้าเขา แก่ได้ที่นะครับดูความต่างแล้วแต่ความชอบนะครับ แต่พวกนี้เอามาเผื่อที่จะทำเพนียดเล็กนะครับเอาทำคอนเพนียดเล็ก พอแห้งมาสีเขาก็จะได้ สีเขาก็จะออกแดงๆแต่ว่าถ้าคอนแก่ ถ้าคอนที่แก่อยู่แล้วแน่นอนครับพี่น้องว่าสวยครับ สวยโดยธรรมชาติ นี่ครับอันนี้ก็แก่อันนี้เป็นโคน ต้นนะครับโคนต้น มีปุ่มมีอะไร ดัดได้ฮะดัดได้ แต่ต้องให้หมาดครับถ้าฝืนตอนนี้คือ หักเสียของครับเคยลองดูแล้วที่แรกไม่เข้าใจก็ดัดเลยนะครับ นี่เล็กๆแต่ว่าอันนี้ก็เป็นโคน นี่อันนี้ก็เป็นโคนต้นนะฮะกิ่งเล็กๆ ปุ่มตัวนี้ขึ้นพวกนี้จะอยู่ ใกล้น้ำนะครับสีของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ พอห่างออกมาเนี่ยก็คือเริ่ม เป็นช่วง กลางต้นขึ้นมาแล้วนะครับ ปุ่มจะต่าง โอเคครับพี่น้องเดี๋ยว ค่อยดูกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะ ดัดแล้วเดี๋ยวจะ ลงให้พี่น้องได้ดู เอาเป็นว่าคลิปนี้ฝากกันไว้แค่นี้แล้วกันนะครับไม่มีอะไรมาฝากกัน ก็ฝากติดตามแล้วกันนะครับใครที่สนใจแบบไหนก็โทรเข้ามาได้กับเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นงานที่สั่งทำไว้แล้วก็ กำลังไล่งานนะกำลังทำอยู่ เยอะแยะครับทั้งขึ้นงานไม้ทั้งขึ้น นี่ฮะตัวนี้อ่ะให้ดูทิ้งท้าย เนี่ยพอเสร็จแล้วนะครับนี่สีเขาก็จะออกมาประมาณนี้ ครับอันนี้ก็คือไล่งานให้พี่น้องอยู่นะครับ อันนี้แบบ ชานปรับระดับนะครับเนี่ยค้อนก็จะใช้ประมาณนี้ ค้อนพวกนี้จะสวยธรรมชาติครับ อย่างนี้ แล้วก็จะมีเพนียดบ่วง นะครับ ที่ทำไว้อยู่กำลัง ขึ้นแต่ว่างานตัวนี้ไล่อยู่หลายใบนะครับ ตอนนี้กำลังไล่งานหลายใบเพราะว่าค้างงานตัวนี้พี่น้องเยอะมากเลยนะครับ ถามกันเข้ามาเยอะ แต่ก็ไล่งานให้ได้ใช้กันนะครับ อันนี้ว่าจะส่งตั้งแต่2 วัน 3 วันที่แล้ว ฝนตก ทำสีไม่ได้ครับเนี่ยต้องทำสีตรงนี้ทำสีตรงคอนเนี่ยนะฮะ ตัวคันควงนะควงสปริงหรือว่า หลายๆท่านอาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะครับ ควงสปริง หรือว่าจะเป็นว่าแกนสปริง หรือว่าอาจจะเป็นว่าคันฟาด ควงคันฟาดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้แหละ จริงๆเป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็ทำสีให้มันคล้ายสีธรรมชาติ นะครับ แล้วก็เราเคลือบ ยูริเทนให้แข็งนะครับ2 รอบครับ ก็เลยใช้เวลาหน่อยนิดนึง เดี๋ยวใส่ตะข่ายนี่ก็ ตัวนี้ก็ส่งได้แล้วนะครับ ทยอยทำไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้องที่สั่งเข้ามายังไงก็ใจเย็นรอแล้วกันนะครับ ได้ใช้กันแน่นอนทุกท่านนะครับ โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับพี่น้อง สวัสดีครับ